ปีนี้เห็ดมาช้ากว่าปีที่แล้ว ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ป่าไม่เหลือเลยค่ะ ป่าเห็ด นี่เราจะตัดเห็ด โอ้ เขาตัดเห็ด เขาตัดป่าหมดเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พุ้น พุ้น ไปพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ ค่ะ เก็บ เก็บเลย Det är fin i kanten. Så där. <laughs> ทุกคน ว้าวแล้วก็ไป เราว้าวแล้วเราก็รีบเก็บ รีบเก็บ พอว้าวแล้วก็เดินไป Det har vänstra sidan också, jag kommer ihåg. Andra sidan.
Jag är inte killar.
Vänstra sidan också. Den sidan.
Vadå, vänstra?
Jag säger vänstra sidan. Där borta.
Var här?
Där, där. Jag brukar plocka. ไปจอดรถไปไกลจัง ลูกอยู่นู่นประมาณเกือบ 100 เมตร เดี๋ยวรีบเก็บก่อน เดี๋ยวน้องร้องไม่ได้ยิน ธรรมดาเราจะจอดรถประมาณสัก อย่างไกลสุดประมาณ 50 เมตร อันนี้เกือบ 100 เมตรแล้วนะ รู้ได้ร้องหรือยังไม่รู้ แต่ดูปีนี้เขาไม่งอแงเลย ปีนี้เขาเจอแมงเขาก็เอาผ้าตีแมง ธรรมดาเขาจะร้องเลยนะ เจอแมงอะ ให้บอกเขาว่ามันไม่มีฟัน แมงมันไม่มีฟัน อาจจะมีแหละ แต่แม่บอกว่ามันไม่มีฟัน มันกัดไม่ได้ มันได้แค่เกาะ เขาก็เริ่มเข้าใจขึ้นนะ เริ่มโตขึ้นนะทุกคน โอ้โห เยอะมาก คน ดอกกำลังพอดีเลย เนี่ย ยามแดดละข่อยคุ้มแหะ พามาหม่องนี้บ่มาเด้อค่ะ วันไหนฝนตกฟ้าร้องพาฉันมาจ้ะ <laughs> ไม่เคยได้เก็บดีเลย ทรมานฉันแท้ <laughs> ทรมานแม่มากเลยบักผัวเนี่ย นี่เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้เอา ปีนี้เห็ดมาช้ากว่าปีที่แล้ว ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นอยู่นะ ขึ้นที่เก่าเวลาเดิมเขา เนี่ย Så. ให้ไว้ก่อนนะ ใหญ่แล้ว รีบเก็บก่อน Den är stora redan.
De stora?
แต่ว่ามันผุมากเลยนะทุกคน มันแบบ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็แบบแห้งแล้งไปเลย เดี๋ยวก็ฝนตก Vänta, det är ihop. Jag måste
Ja.
Så, kolla den!
Fin.
แต่ก่อนเวลาหยุมกันอย่างเงี้ย น้องเขาจะกรี๊ดนะ เขาจะคิดว่าพ่อแม่ทะเลาะกันจริง แต่เดี๋ยวนี้เขาจะหัวเราะ เขารู้แล้ว ดูดอกนี้สิคะ ว้าว ตรงนี้ทุกปี ทุกปี เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเอาข้างๆ ก่อน เดี๋ยวจะเหยียบไป เก็บแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะ ทำไมดอกน้อยจังเลยเนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ย โอ้ย ล้มลุกคลุกคลานตีลังกาพี่น้อง อยู่ในโพรง ดูดิ ยัง เอาส่ำนี้ละ มันปูเผือก เฮ้ย ทุกคน วันนี้พระพิรุณพิโรธอะไรจ๊ะ น้องอยู่บนรถ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปเสียหมด เห็ดมันปูเผือก ป๊าด มันของนี่ น้องเอ๋ย สะออน โอ้ย คือตกแฮงแท้ ตรงนี้เป็นตำนานตลกแม่แป้งเลยนะ แป้งปวดฉี่อะ แป้งก็ดูไม่มีคนน่ะ พอแป้งฉี่ปุ๊บ นักเดินป่ามาเต็ม พี่น้องเอ๋ย อาย
Yes, det blev en liten svamprunda idag och idag blev det mer än förra gången också. Så nu börjar det komma igång här i skogarna. Så nice. Nu är det hem och rensa.